นะพี่
ไอ้นี่ไม่
ขึ้นมาเหรอ
อย่าโอ้ย
ไป ไม่
อย่า
กูยังอยู่กูยังอยู่ กูยังอยู่
มาแล้วครับมาแล้ว
สีแล้ว
มาอุ้ยไอ้เชี่ย
เฮ้ยอะไรวะกระป๋องทำอะไรได้เฮ้ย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 พลัง
ไอ้มึงโดน
เฮ้ยไฟไหม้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 หนีเลยไฟไหม้
เฮ้ย เฮ้ยตกไปไฟ ไฟไหม้ไฟไหม้
ไอ้เหี้ยเป็นป๊อปอายเหรอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย วุลลีวุลลีโอ้ย
มุนลีมุนลีกูได้มุน
อะไร
ไอ้
ลีไอ้นี่แน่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 
แม็กจ้า ไอ้แม็ก
ไอ้บอลไอ้เจ๊
เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตีตีตีด้วยนะ
โอ้ยเหี้ยกระเด็นเลย เอาไอ้ตายหาเลย
เชี่ยเลยโอ้โหตายเลยไอ้เหี้ย
นี่แน่ นี่แน่นี่แน่นี่แน่
โอ้ย
เจมก
ไอ้เหี้ยกูตายเลยกูตกพ่อยิงจรวดไอ้สัส
อ๋อหมอจะขึ้นมาเหรอจะขึ้นมาเหรอจะขึ้นมาเหรอ
ไอ้เหี้ยแจ๊
อย่าโอ้ย
มันมาเทนนิสไอ้สัตว์ตายเลยกู
ไปอีกหนึ่งไปอีกหนึ่งเหลือใครครับเหลือเจมส์เหรอเอาวิ่งไปไหนวิ่งไปไหน
เจ็บ
แชมป์แอบอยู่แชมป์แอบอยู่
วิ่งไปไหนวิ่งไปไหน
ไอ้แชมป์แอบอยู่
วิ่งไปไหนวิ่งตีตี
มีคนปีน
ตีตีตี
ไอ้เจฟปีน
เอาเฮ้ยเป็นไรอะเอา
เอ้ย
ไอ้ไอ้โดนตีโดนตัวเองตีโดนตัวเอง
มีคนกระโดดเตะว่าว
ตีโดนตัวเอง
มา
โอ้ย
เหี้ยเสือทำ
ตีโดนตัวเอง
โอ้ย
อะไรอ่ะ
เจ๊เหี้ยเลยวะ
ไอ้เหี้ยก็ระเบิดว้าว
เจมส์สู้เขาเจมส์ เจมส์บุรี
เฮ้ยเฮ้ยแล้ว
มาแล้ว
เอาระเบิดมันน้ำเพี้ยอะไร
โอ้เจมโดน
เฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
อยู่ด้านบน
กระต่ายเอ้ย
ต่อยมันแชมป์ต่อยมันแชมป์ต่อยมัน
กระต่ายน้อย
แชมป์ต่อยเว้ยเร็ว
กระต่ายน้อย
ต่อยมันต่อยมัน
กระต่ายน้อยกระต่ายนี่
ต่อยมันให้มันตีแชมป์ต่อยมัน
ต่อยมันชนะเลยต่อยมัน
เอ้ยตกตกตกเอ้ย ดูไหนดีดูไหนดีกันดิ
ทำไมมันขึ้นไม่ได้อะพี่
มันต้องกดชิปค้างอะไรสักอย่างมันต้องกดเกาะค้างแล้วกด spacebar รัว
เอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วเอ้ยโดนตายเอ
โขกมั้นโขกดิ
ย
ต่อยมาดิ
แชมป์ต่อย
นี่
ต่อยมาดิ
ชนะเว้ย
เกา
ยัง
เฮ้ยยังไง
ได้อยู่เกาได้อยู่เออเป็นมา
เฮ้ย
ก่ออยู่ก่ออยู่
ครับ
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยยังอยู่อีกเหรอ
ว้
บายบ
อ้าวไหลไปแล
เออขึ้น้
า
ว
ยากจังอะ
โคตรเก่งเลย
มันโดนมาพันแล้วไง
โอ้โห นี่มันแรดระดับเทพนี่หว่า
กูโดนในแชมป์มาไม้เทนนิสฟาดตาย
แม่งหมด
โอ้ไม่เจอวุลลี่วุลลี่
นี่ไง
ลีอะไร
นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
อย่าทำผม
บุรีเหรอ
อย่าทำผม
โดน
เอ้
ยา
ยอย่าอย่า
อย่าทำผม
เออ
ไอ้เว้ย
นี่ไง
ต่อยกูวะ
ไอ้
โกกโกกโกก
อย่าทำผม
โกก
นี่ไง
ใครโดนอะไรอ่ะใคร
ไป ลงไป
ไปไหนไปไหน
โดนอะไร นี่แหละเดี๋ยวตอนนี้
โอ้ย โอ้ย
นี่ไง
โอ้ยเจม
ลงไป
ยิงกูวะ
นี่มาแล้ว
นี่แหละ
ถือปืนมาแล้วยิงยังไงก็ไม่รู้แต่ถือมาแล้ว
นี่แหละ
ถือมาแล้วยิงยัง
นี่แหละ
พอบ๊ายบาย
ไอ้
เหี้ย
เฮ้ย
เจม
โอ้ย
โอ้ยแม่ง
ยา
ไป
ไอ้เกรย์ไม่เล่น
มาแล้วมาแล้วด้วยปืนน้ำแข็งเอ้ยระเบิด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 
โอ้ยโอ้ยตกน้ำโอ้ย
เราจะไม่เอาระเบิดนะเราจะไม่เอาระเบิด
กูอยู่ไหนวะเนี่ย
มึงตายแล้วบีม
กูดำน้ำอยู่อ่ะตายหาแล้ว
กูยิงน้ำแข็งมึงเองแหละบีม
โอ้
อ้าวจะได้อีกแล้วเห
เฮ้ย
เอ
รอโอ้
ย
ยทำไมมันเก่งมันเก่งเลยแบบนี้วะ
ค่ายแวนก่อนค่ายแวนก่อนเลย ค่ายแวนก่อน
เฮ้ยไม่เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แวนแล้ว
โอ้ยโอ้ยกูเองกูเอง
แวนแล้วมันเร็ว
กูเองกูเอง
อ่า
แวนจะชนะแล้ว
เฮ้ยอะไร
เอาเยี่ยแวนก่อนเลยกูจับไม้ไม่ได้
เออโยนแวนตกน้ำเร็วโยนแวนตก
นี่แหละโอ้ย
มา ไหนไหนแวนอยู่ไหน
เฮ้ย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 
แวน
วิ่ง
วิ่งหนีวิ่งหนี
แวน
โยนแวนเร็ว
แวน ไอ
วิ่งหนีก่อนวิ่งหนีก่อนวิ่งหนี
ไอ
แวนเร็ว
ไอแวนไอแวน
วิ่งหนีก่อน
เจมไปเร็วเจมไปรับแวนเร็ว
ไอ ไอแวน
โยนมันโยนมัน
โยนมาอ้าวเจ็บไปไหน
ไปแวนไป
ไป
เฮ้ยไม่ไป
โอ๊ย
ไม่ไป ไม่
ไป
ไปแวนอยู่ไหนแวนตกน้ำ
ตายแล้ว
ไป
ไอ้เชฟเอ้ยอย่า
ตกน้ำยา ไอ้เหี้ยแล้ว
ยา
ไอ้โดนไอ้บีมโดน
โอ้ ยโอ้โห เฮ้ยเอากูไปด้วยเอากูไปด้วยโอ้โห
โอ้ปืนนี้มันโกงอ่ะ
โอ้ยแชมป์โอ้โห
เออ
โกงสัตว์ไหนเหี้ย
โอ้ย
ไอ้เหี้ยโคตรโกงเลยเหี้ย
ไอ้เหี้ยชนะ คือน้ำจะไม่ท่วมเรือเลยสัตว์แพ้แล้วเหรอวะ
เฮ้ย
ที่ถูท่วมที่ถูท่วม
โอ้ย มันไม่ต้องเจ็บอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
แวนไปไหน
ตายมีไอ้สัตว์มึงไม่ได้ขึ้นมาแล้วมึงไม่ได้ขึ้นมาหรอกมึงไม่ได้ขึ้น
โอ้ยโอ้ย
อย่าดึงกางเกงกูอย่าดึงกางเกงกู
ดึงแม่งเลย
มึงจะมาดึงกางเกงกูทำไม
ยาไอ้เหี้ยแค่กระโดดถีบก
ขึ้นมายังไงวะ
โอ้ยู โอ้ย
เจ๊ผมไปด้วย
มันกดขึ้นยังไงอะกด spacebar เหรอ
ไป โอ้ยโอ้ยยายา
เอ้ยเอ้ยเอ้ยปืนตก
นี่นะ
เนี่ย
ไอ้เหี้ยผมตายอีกแล้ว
โอ้โห
เจ็บ
เดี๋ยวต้องหาอาวุธต้องหาอาวุธต้องหาอาวุธ
โอ้ย
อาวุธเว้ย
อย่าจิ้มกู
นี่ได้อาวุธแล้วเอ้ย
ต่อยแวนนี่เดี๋ยวแวนชนะ
ไปกูจุ๊บหน่อย
เอ้ยเอ้
ไอ้เอ้ย
ยไม่ได้ยาดิ
แวนชนะต่อยแวน
วิ่งมาแล้ว ขอ
ยา
นี่แน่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 
ยา เอาเหรอโอ้ย
นี่แน่
โอ้โอ้โอ้เชี่ย
โอ้ยแวนชนะแล้วเนี่ย ไปซัดไอ้แวนเร็ว
ยา
นี่นี่นี่ไฟไหม้แล้วไฟไหม้แล้ว
โอ้ โอ้
เนี่ย
ไอ้เหี้ยแชมป์มันนั่ง
ไฟไหม้แล้ว
กูขึ้นมาหมดแล้วกูขึ้นมาหมดแล้วขึ้นมาหมดแล้ว
โอ้เชี่ย
ไฟไหม้แล้ว ไฟไหม้แล้วไฟไหม้แล้วผม
ไปแล้วกูอ่ะ
ยิ้มลงมาต่อยแวนเร็ว
โอ้ยโอ้ย โอ้ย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 เอาไป
เอ้ยอย่ามาเบียดดิอย่ามาเบียดเอ้ยอย่ามาเบียดผมอย่ามาเบียดผมอย่ามาเบียดผม
เอาไปเอาไป ไป ไอ้เอ้ย
เออไอ้ไงไอ้ไงไอ้ไง เจอกูเจอกูไอ้บีม
ไอ้เหี้ยทำไมกูขึ้นไม่ได้เลยวะ
มาดิก็มาดิก็มาดิมา
มึงเจอกูไอ้บี งนะนี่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 
มาดิโอ้ย อย่า อย่า
ไอ้เหี้ย
อย่านะ
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้
เหี้ยขึ้นไม่ได้อะเป็นที่อะไรวะ
ไอ้แหวนเร็วแหวนโยน
อย่า
เฮ้ยไม่ได้
มามามาโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรกูทำไมกูล่วง
ไอ้วิ่งเร็ววิ่ง
โดนเบียดเหรอเบียด
ไอ้วิ่งเร็วไอ้วิ่ง
ไอ้เหี้ย ยังไม่ล่วงยังไม่ล่วง
วิ่งลง
ยังไม่ล่วง
ออกมา
ไอ้ตายทั้งคู่ยังไม่ล่วงยังไม่ล่วง กูใจหนวดติดอยู่กูใจหนวดติดอยู่ยังไม่ล่วงไอ้แม่ยังไม่ล่วง โอ้ยโอ้ยโอ้ยทำไงดีอะเพื่อน
ไม่
กูยังอยู่
อย่า
กูยังอยู่กูยังอยู่กูยังอยู่
ไอ้ท้อง
เฮ้ย บีม
นี่ไง นี่ไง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 
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาตามนี้ก่อน
นี่ไง โอ้ยโอ้ย
ไอ้แหวนอย่าทำผม
เอ้ยเอ้ย
อย่า
เอ้ยทางนี้กันนี่กัน
หนีแล้วจรวดจรวดนี่แน่
เอ้ยกูทำ
โอ้ยบีมอย่าทำผม
ไปเอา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 
เฮ้ยเต็ม
ไอ้
โอ้ย
เรียบร้อย
จรวดจรวดจะเด็น
เตะก่อน
ระเบิดระเบิด
นี่แน่เต็มม
โอ้ย
ู
นี่นะ
โอ้ย
นี่นะ
มาดิโอ้ยโอ้ย
นี่นะ
มา
เอ้ย
มาดิโอ้ยโอ้ย
นี่ก่อนนี่ก่อนเป็นระเบิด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 
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย
มึงขึ้นมาดิมึงขึ้นมา
บีมไปด้วย
ไอ้แม่
เฮ้ยโอ้เจมเตะกูอย่างนี้ได้เหรอ
มา เอ็ดมาแล้วเนี่ย
เจม เฮ้ยเจม
เอาดิมันขึ้นมามันขึ้นมามันขึ้นมาโอ้ยโอ้ย
โอ้ย
เอาไป
อย่าทำผม
มาแล้วมีปืนแล้วในพานมีปืนครับ
นี่ไงโอ้ยไม่โดน
หลบ
โอ้ยโอ้โห
หลบ
ไอ้สัส เต็มหัว
เฮ้ยหนีก่อนเฮ้ย
นี่ไง
นี่แหละนี่แหละนี่แหละต่อยมิว
นี่แน่ หนีแล้วหนีแล้ว
โอ้เชี่ย
โอ้ยโอ้ยล่วง โอ้ยล่วงล่วงล่วง
ทำไมมันปีนไม่ได้วะไอ้
เจ็บ
เฮ้ย
เหี้ยไม่เข้าใจ
เฮ้ยกูลืมทิ้งของ
โดนน้ำพัดไง
โดนน้ำพัดไงแชมป์
ปีนยากจัง
เอาไปเจมส์ยา เจมส์ไอ้
ผมชนะเลยอย่างนี้
เฮ้ยแล้วมึงไปอยู่ข้างหลังกันละ
ไปเลย
โอ้ยเชี่ยเอ้ย
ตายหมด ไอ้เหี้ยตายมิวชนะฟรีๆเลย
ไปกันหมดเลยอย่างหา
เหี้ยเจมส์เดินมาหากู
ผมสบายเลย
ปล่อยไปเถอะมีเทสทำอะไรไม่ได้แล้ว
ไม่ กูยังปล่อยอยู่
ชนะแล้ว
ชนะนี้ อันเดียวเองกูเหลืออีกอันเดียวเองกูก็วินแล้วเนี่ย
อู้
ไปเอ้ย
กลับไปแม็กโยนก่อนเลยดีกว่า
อย่าอย่า
โอ้ยไอ้เหี้ยแหวน
เฮ้ย
นี่ไง
มัน เหลือเนี่ย
โอ
โอ้ย
นี่ไ
้ย
โอ้โห
ง นี่ไง
เฮ้ยต่อยหมีต่อยหมีนี่นะ
เฮ้ยมีคนมาช่วยไอ้เหี้ยเจมส์โดน
มึงใช่ไหมต่อยหมีลงไปเลย
เจมส์โดนเตะกู เออ
เอ้ยเหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้สัส
เฮ้ยอย่าต่อย เฮ้ย
ไอ้สัตว์จะตีกู
เฮ้ย
โอ้ยโอ้โห
โอ้ย
สองลูกมาใส่ นี่แหละเอ้ยช่วยแล้วหมี
โอ้ ย โอ้โหกูตายเลยจะ
มิ ว มิว ม
ตาย
ิว
แหวนจะขึ้นมาเหรอแหวน
เฮ้ยขอขึ้นหน่อยนะครับผมขอขึ้นหน่อยครับ ว้าวทำอะไรทำอะไรตายมิว
ไอ้เป่าเอง
คนอะไรตกเองเฮ้ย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 
ตูมตูม
นี่นะถอยพี่
โอ้ยแหวน
ไม้ปักหลังกูอยู่ไอ้สัตว์
นี่แหละเอ้ยเอ้ย
ดึงไม้เจมส์ดึงไม้เจมส์เร็ว
ใครอ่ะไอ้นี่ยังติดอยู่เลยอ่ะ ไอ้เหี้ยยังติดอยู่เลยมีอยู่นั่นแหละ
ตอนนี้ไม่อยู่ปล่อยมันลงไป
อย่าทำผม
เหี้ยมันกูอ่ะ
เฮ้ยอย่าบังครับอย่าบังครับนี่เอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหยียบกัน ไอ้แก
ไอ้
ช่วยด้วยนะแก
แข่งกูเลยเหี้ย
ไอ้ไม่
ไอ้กู
เฮ้ย
อ่า
ไอ้แมน
ป่วย
ไอ้แมนเร็วดิโอ้โห
เจมส์เจมส์เจมส์
บายบาย ต่อยกันเลย เฮ
จะแทงต่อ้เหี้ยอะไร
ยดันกันดันกัน
จะแทงต่ออะไร
อย่าให้ตายมีชนะ ไอ้โขกเลยโขกโขก
โอ้โห
เฮ้ยไอ้ตายมี เฮ้ยเราไปด้วยกันเราไปด้วยกัน
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยตาย
แม่งโคตรไฟอะ
จะตกเลย
มึงไปจับหวยแม็กเข้าไปวะ
ไอ้เหี้ยแม็กมันจะ
มันโยนยังไงกูโยนไม่
กูยังไม่มีเลย
ชนะมาถึงตอนนี้ได้ไงวะกูตายโยน
กูยังไม่เคยชนะเลยเพื่อน
โหกูกระโดดถีบมึงอย่างเท่แม็ก
นี่ไง
โดนสองดอกเลย
นี่
โอ้ยโอ้ย ใครล่วงไปแล้ว
ใครใคร
มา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 
ลอยไปเลย
โอ้ย
มา
ใคร
โอ้ย
เอ้ย
โอ้ย
ใคร ใครเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไทยเหรอไทยไทย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมนุษย์ไฟมนุษย์ไฟ
ไอ้เหี้ยตายเลย
มนุษย์ไฟมนุษย์ไฟเฮ้ยเฮ้ยหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน เฮ้ยเฮ้ยระเบิดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลงลง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ช่วยด้วยเพื่อน
ตายแล้วอ่ะ
ลงหลุม
เจอแวนของครัวฟาดตายห่าเลย
โอ้ยเหี้ย
นี่ดับร้อนหน่อยเจไอ้แจมตัวไฟเหรอ
อ้าวเจมตายแล้วเหรอ
กูลงไปในนิวเคลียร์เฉยเลยอะ <laughs> ตกไปในนิวเคลียร์
โอ้ยอย่า
เฮ้ยเฮ้ยเจอบีบีเอสแล้ว เฮ้ยโด
นี่
โอ้ย เอา
ไหน ไหนพี่ใครอีกเอ้ยยังอยู่อีกเหรอยังอยู่อีกเหรอ
อยู่ โคตรตื่นดาเลยเอ้ยโดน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 
มีใครเหลืออยู่อีกวะอ๋อไอเซฟ
ยังอยู่อีกเหรอ
ไอ้เหี้ยกูมีปัญหากับอาวุธมากเลย
มึงต้องถือให้ไม่มันถือให้มั่นมือก่อนเฮ้ย
ไอ้เหี้ยยา
ไปไหน
ต่อยมิ้วยังอยู่นะเว้ยนะ
โอ้ยลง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 
ไอ้ไอ้บีมคนเดียว
อย่า อย่าขอขึ้นไปด้วย
มึงเอาอาวุธขึ้นมาด้วยเนี่ยนะ
ไอ้เหี้ย
เอ้ยโอ้ย
ไอ้บีมตาย
ไอ้ลวง ลวงลวงโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
โอ้ ย
เข้ามาหากันดิเข้ามาหากันดิเขาดู อ้าวตาย กูว่าแล้วกูว่าแล้ว
ไอ้เหี้ยเดินตกไปเฉยเลย
กูว่าแล้ว
ไอ้ยังไม่สู้เลยเซฟ
ลาว8ครับลาว8
โขก
นี่
โขกโขก
เรามาพื้นแล้วเราก็จะ
นี่ไง
เข้าไปยิงคนเข้าไปยิงคน
เหี้ย
หนีแล้ว
เข้าไปยิงคนเข้าไปยิงคน
นี่ไงโอ้ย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 ไอ้เชี่ยกูร่วงโอ้
ยิงโดนตัวเองยิงโดนตัวเอง
โอ้ไปเลยอะ
ยิงโดนตัวเอง ฮัลโหลฮัลโหลครับฮัลโหลยิงโดนตัวเองฮัลโหล
ไอ้เหี้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาโอ้ยเหี้ยไม่เอา ไอ้เหี้ยแม่งควายใส่อาวุธไอ้เหี้ย
ไอ้เดี๋ยวกูตายอีกไอ้สัส
แต่ไม่ใส่อาวุธ
เฮ้ย
โอ้ย
นี่
โดนดับอีก
เดี๋ยว
ตอนนี้
ทิ้งมัน
โยนทิ้งก่อน
ทิ้งมัน เจมส์ทำอะไร
เจ๊ ทำอะไร
เจมส์ทำอะไร เผาหาอาวุธเหรอ แปลว่าต้องจับตรงที่จับ ต่อยมันเจมส์ต่อยมัน
ตามิวมีปืนไฟฟ้าปืนไฟฟ้า เฮ้ยชนะแล้วตามิวรีบปีนตามิวรีบปีน
อย่ากดกูอย่ากดกู อย่ากดกูอย่ากดกู อย่ากดกูอย่ากดกู
ตายคู่ตายคู่
ไอ้คู่จริง โอ้ไอ้แม่ขึ้นไปแล้ว
ดูดิตามิวมันรู้มากมันรอแล้วอ่ะ
เจมส์
เจ็บตายเฮ้ยได้โคกใหญ่เล็กโคกใหญ่เล็ก
บาย
สวัสดีครับสวัสดีครับ เอ้ย
สับเอง
บายบาย
เกียร์หกเอง
บายบายเอาโดนหัวตัว
หกเองมันเอง
หัวโคกเหล็กอ่ะ ขี้โกงอ่ะเฮ้ย
อุ้ย
โอ้ยไอ้เหี้ย
โอ้ย
ต่อยแม่ง
เฮ้ยชนะอีกแล้วอ่ะเฮ้ย
สวยเอ้ย
เอ้ยมาสองแล้วอะใครแม็กก่อนเลย
เออว่ะแม็กเก่ง
ใช่แม็กเก่งจัด
เฮ้ยมันได้ที่สองแล้วนะกูได้สองคิวตั้งนานแล้วเนี่ยยังไม่ชนะใครเลย
ไอ้แม็กนี่ไง
โอ้ย
เดี๋ยวกูทิ้งไอ้แม็กก่อนอย่า
อย่าทำผมอย่าทำผม
อย่ายิงกู อย่ายิงกู
หนีก่อนใครวะไอ้เหี้ยแหวน
โอ้ยกูช็อตอีกแล้วเลย
เดี๋ยวกูฆ่าแม็กก่อน
แกมึงอะไรกันเนี่ย
นี่ไอ้เมียต่อยมิ้วมึงโดนแน่ๆ
อย่า
โอ้ยเหี้ย
นี่
ต่อยมิ้วตายยังอ่ะ
อย่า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 
ไอ้ทำอะไรกันอยู่ตรงนี้
ลากกูไปไหน
ไอ้เหี้ย
อย่าลาก กู
ไอ้เว้ย
มา อุ้ยโอ้ยโดนช็อตโอ้ยโดนช็อต
เอ็มบีมึงเหี้ยอะไรมึงโดน
โอ้ยโดนช็อตโอ้ยระเบิดระเบิดระเบิดไอ้เหี้ยระเบิด
มาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้ว
เออ
ใคร ใคร ใคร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 
โอ้
แล้วร้อนใช่ไหมร้อนใช่ไหมร้อนใช่ไหม
ย โอ้ย โอ้ยหยุด หยุด
โยนลงน้ำแม่งเลยสัตว์
มาดินี่ไง
เฮ้ยอุ้ยดูต่อยมีนี่บีมไม่เอาบีมบีมอย่าบีมบีมบีม
นี่ไง
เฮ้ยมาได้มาได้มาได้
ได้อีกเหรอ
ไม่ได้แล้ว
ปล่อยเขาสู้กัน Let them fight
หลับเลยวะ
โอ้ยลูก
ง่วง เล่นเยอะไปง่วงเลย
เฮ้ยทำอะไรกันนะ
เอ้ยบีมันตีรอแล้วเนี่ย
อย่า อย่า
เร็ว
ดีแม่งเป็นลิง
อย่าดึงกู
ไอ้เหี้ยวิ่งอยู่สัก
ข้างล่างทำเหี้ยอะไร
ลากไอ้บีมลงมาลากไอ้บีมลงมา
เอ้า
เอาไอ้เหี้ย
ข้างล่างทำเหี้ยอะไรกันวะ
จับไอ้บีมเร็ว
อย่า
ใจบีมนะ
อย่า
<laughs> นั่นแหละเออลากมันลงมา
อย่า
โอ้ย
ไล่เกมทำไม
ลากไอ้บีมนี่
น่าเกมเฉยเลย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไม่น่าเกมเลย
โอ้ยโอ้ย โอ้ย เหี้ย
ดึงหน้ากันทำไมวะ
กูไปก่อนแล้วกูไปก่อนแล้วกูไปหาวุ้ยก่อน
นี่ไง นี่แน่ ไอ้แม็กตะกินไอ้แม็กตะกิน
เฮ้ยไอ้เหี้ยเต็มมึงมาทำอะไรกู
นี่นะโอ้ยโอ้ย
เต็มดูแม่ง
ไอ้
เอ้ยสวยแล้วสวยแล้วทำอะไรของกูเนี่ย โอ้ตายคนแรกอีกแล้วอะ
มาดีมาดี มาดี
โอ้ยไอ้เหี้ย
อะไรวะ
มาดีมาดี
โอ้โห โอ้ยพูดลีของชอบกูเลย
ไอ้กูเล่นของเหรอเล่นของวะ
อะไรบ้านมา
หนีไปไหนสัตว์หนีเหรอหนีเหรอ
ไอ้ โดนโดน ไอ้
มึงขึ้นมามึงขึ้นมา
อย่าตีกู
ขึ้นมามึงขึ้นมา
ตัวเองเฮ้ยไม่โดนโอ้ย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 
มึงขึ้นมาไอ้เหี้ยมึงขึ้นมา
ไอ้แม็กขึ้นชิวเลยเนี่ย
เฮ้ยไอ้ตอนนี้มันมาแล้ว เฮ้ย
โดน ไปแล้วไปแล้ว
มันมึงมีไม้กันคนละอันเลยวะ
ขึ้นแล้วกูขึ้นแล้ว
เฮ้ยแต่มึงทำอะไร
กูขึ้นไม่เป็นอ่ะกูปีนไม่เก่งอ่ะ
โอ้ย
โขกแม่งเลย ซอยมิว
ก็ดึบงั้นแหละมันทำอย่างอื่นไม่ได้แล้วมั้ง
อย่าตีกัน อย่า
โอ้ยโอ้ยยา
แล้วมึงปล่อยทำไมอ่ะแชมป์
โอ้ยล่วงแล้ว
โขก
อืม
โขกแม่งเลยโขก โขก
โอ้ย เวน
นี่โขกกูฟิวเลยซะ
ไม่เห็นได้เลยอ่ะมันไม่ขึ้นอ่ะ
มึงกดคลิกแล้วมึงก็กด spacebar แค่นั้นเองแล้วมึงก็ปล่อยมันไป
มัน ไม่น้ำมันพัดด้วย
ไอ้เหี้ย
เออน้ำมันพัดมันจะยากมากอะ
เอ้ย
เราต้องขึ้นก่อนน้ำพัด
นี่ละ
จบกันไอ้เผามันชนะเลย
จบการมาได้สองแล้ว
เฮ้ยกูสองคนแรกเลยนะเนี่ยกูยังทำอะไรไม่ได้เลย หนีก่อนหนีก่อน
ให้กูทำอะไรวะ
หนีก่อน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 
นี่ไง
หนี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 ก่อนหาวุธก่อนหาวุธก่อน
ไปกันแชมป์ไป
บอกว่านายพรานต้องมีปืนนะครับ นี่นะ บีเทสไอ้สัส เป็นไง
โอ้ย
เอาตรงนี้ดิไอ้สัส
มันคนละชั้นกัน เฮ้ยเฮ้ยขึ้นมาต่อยอย่าได้ ใครอะใครถีบอะ
กูเอง
ใครมาถีบอะ
อะไรขึ้น
อย่า
เฮ้ย
มาเหรอมาเหรอ
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยติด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 งามขาเฮ้ยไม่เอาอย่ามายุ่งกับกูตอนนี้
มึงขึ้นมาเจมึงขึ้นมามึงขึ้นมา
ได้ ได้ต่อยมิ้วเป็นไงต่อยมิ้ว
ขึ้นมาขึ้นมา
โอ้ช่วยแล้วซอยนี้
ไอ้ไอ้ อีกแล้วกูอีกแล้วอีกแล้วครับ
กูช่วยแล้ว
ใครอะใครมาปั๊ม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 กูเนี่ย
หนีแล้ว
ไอ้ยา แม่งจะมันมวยแต่กูไม่ได้ไอ้
คนตีนบีมมีคนตีนเสียปีนแล้วบีมเร็ว
ได้ ได้
ปีนแล้วบีมเร็ว
นี่ไง นี่ไง
ไอ้ตูด
ไม่เอาอย่าทุกคน
ไอ้ตูด
ไอ้เซมันปีนแล้วเลย
ไอ้เจ๊มันจะชนะแล้วเนี่ย
เดี๋ยวมันปีนรอโขกวันเนี้ย
ขึ้นมามึงขึ้นมามึงขึ้นมา
เอ้ยหัวติดหัวติด
มึงขึ้นมามึงขึ้นมามึงขึ้นมา
แม็กไปทางซ้ายดิเออไปทางซ้ายเดี๋ยวกูล่อให้
มึงขึ้นมา
โดดน้ำทำไมวะเพื่อน
โอ้ยโอ้ย
เอ้ย
โอ้ย
โอ้
นะ เออ
โอ้ยบีมชนะ
ไปแล้ว
เหี้ย
เอายังไงกัน ยืนนิ่งทำไมเนี่ย
กูหมุนกล้องอยู่
เฮ้ยเฮ้ยโดน
เร็วเร็วเร็ว
เจ็บแล้วเจ็บ
เอ้
สวย
ว
สวย
ไอ้เฮียสองกันหมดแล้วกูอ่อนจังเกมเฮียเลยไม่เล่นแล้ว
แค่ด่านแรกเองนะเนี่ยเหนื่อย
นี่แหละฟิว
เฮ้ยเฮ้ยยังไม่ทำอะไรเลย
ฟิวฟิว
โอ้ย
เดี๋ยวกูกระโดดถีบ
ยังไม่ทำอะไรเลย
ไหนกัน
ครับผม ยังไม่ทำอะไรครับผม ครับผม
ไปแล้ว ไหนใครจะมาซ่ากู
ไอ้
ไหน ไหนเอ้ยอยา
สัตว์เอามาล่ะ
โอ้ย
ดีนะ
เฮ้ยน้ำแข็งอ้ายลื่นมา
นี่ไง นี่ไ
โอ้ย
แล้ว
ง
เนี่ยอย่า
ไป
เอ้ยน้ำแข็ง
โอ้ย
โอ้ตายเลยโอ้โหใครไปยิงกูวะ
ตายเลยอ่ะ ไอ้เหี้ยโดนยิงทีเดียวตายเลยอ่ะ
ไปไหน
แชมป์เร็วแชมป์สู้เร็วแชมป์
ไปไหน
แอมมึงหนีขึ้นไปข้างบนเลย แล้วเนี่ยมึงก็รอชนะ
ไปไหนโอ้ยกูตื่นเอง
นี่มันแข่งเองแชมป์มันแข่งเองแชมป์
เจ็บไม่แข่งเองแล้วจ้ะเออต่อยไล่
เอ้ยอยา
ไม่ต้องไปต่อยมันก็ได้เจ็บโอ้ย
นี่
อ้าว
เออ
ใครวะ
เหลือแม่งคนเดียวแล้วไง
อ้าวเย
เออ้ โอ้ยโดนยิงทีเดียวตายเลยอ่ะ
อ่อนจังเกมเฮียอะไรไม่เล่นแล้ว
สวัสดี โอ้ย
นี่แม่ต่อยแม่ง
เอากันในเนี้ยแหละเอากันในเนี้ย
มา
มาไม่หลับ
ดิ